ประชาชนชาวไทยทั้งหลาย บัดนี้ ถึงวาระ จะขึ้นปีใหม่ ข้าพเจ้าขอส่งความปรารถนาดี มาอวยพร แก่ท่านทุกๆคน ให้มีความสำเร็จสมประสงค์ ในสิ่งที่ปรารถนา ความปรารถนาของทุกคน คงไม่แตกต่าง กันนัก คือต้องการให้ตนเอง มีความสุขความเจริญ และให้บ้านเมืองมีความสงบร่มเย็น ในปีใหม่นี้ ข้าพเจ้าจึงปรารถนาอย่างยิ่ง ที่จะเห็น คนไทยมีความสุข ทั่วหน้ากัน ด้วยการให้ คือให้ความรักความเมตตากัน ให้ น้ำใจไมตรีกัน ให้อภัยกัน ให้การสงเคราะห์อนุเคราะห์กัน โดยมุ่งดี มุ่งเจริญต่อกัน ด้วยความ บริสุทธิ์ และจริงใจ ทุกคน ทุกฝ่าย จะได้สามารถร่วมมือ ร่วมความคิดอ่านกัน สร้างสรรค์ความสุข ความเจริญมั่นคง ให้แก่ตน แก่ประเทศชาติ อันเป็นสิ่งที่แต่ละคนต้องการให้สำเร็จผลได้ ดังที่ ตั้งใจปรารถนา ขออานุภาพ แห่งคุณพระศรีรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ทั้งหลาย จงคุ้มครองรักษาท่านทุกคน ให้มีความสุข ไม่มีทุกข์ไม่มีภัย ตลอดศกหน้านี้ โดยทั่วกัน
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระราชทานสคสปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ แก่ประชาชนชาวไทย สคสพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นี้ เป็นพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในฉลองพระองค์สากลสีครีม ผ้าปักพระกระเป๋าเป็นผ้าลายริ้วสีเหลืองสลับเทา ฉลองพระองค์ชั้นในเป็นเชิ้ตขาว ทรงผูกเนคไทลายริ้วสีเหลืองสลับเทา ประทับบนพระเก้าอี้ ด้านข้างพระเก้าอี้ที่ประทับทั้งสองข้างมีโต๊ะสูง โต๊ะด้านซ้ายวางแจกันแก้วก้านสูงปักดอกไม้หลากสี โต๊ะด้านขวาวางแจกันแก้วขนาดเล็กปักดอกไม้หลากสีเช่นกัน ทรงใช้กับสุนัขทรงเลี้ยงสองสุนัข คือคุณทองแดงที่ทรงเลี้ยงมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด หมอบอยู่หน้าพระเก้าอี้ด้านขวา และคุณทองแท้ที่ทรงเลี้ยงมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง หมอบอยู่หน้าพระเก้าอี้ด้านซ้าย ด้านหลังพระเก้าอี้ที่ประทับเป็นผ้าม่านสีเทาอ่อน มีแจกันดอกไม้ขนาดใหญ่ ปักดอกกุหลาบและดอกไฮเดรนเยียหลากสีตั้งอยู่สองแจกัน แจกันด้านซ้ายมีตราพระมหาพิชัยมงกุฎประดับอยู่ ส่วนแจกันด้านขวามีพระอบทองประดับอยู่ ถัดไปทางด้านหลังทั้งสองด้านมีกระถางไม้ประดับตั้งอยู่ มุมบนด้านซ้ายมีตัวอักษรสีเหลืองข้อความว่า สคส สวัสดีปีใหม่ สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ มุมบนด้านขวามีข้อความภาษาอังกฤษ Happy New Year สองพันสิบ สิบเอ็ด ด้านล่างของสคสมีข้อความเป็นตัวหนังสือพิมพ์ด้วยสีน้ำเงินว่าขอจงมีความสุขความเจริญ มุมล่างขวามีข้อความกสเก้าปรุงสิบสอง สิบเก้า ยี่สิบสามทคห้าสามพิมพ์ที่โรงพิมพ์สุวรรณชาติทพรหมบุตร ผู้พิมพ์โฆษณา Printed at The สุวรรณชาติ Publishing D พรหมบุตร Publisher กรอบของสคสพระราชทานฉบับนี้เป็นภาพใบหน้าคนเล็กๆเรียงกันด้านละสามแถวทุกหน้ามีแต่รอยยิ้ม